สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับวันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 256 เนาะวันนี้ดีเฮเกอร์จากลำพูนมาติดเนาะ รถใหม่เลยเนาะเพิ่งออก ไมล์รถอยู่ที่ 165 กิโลนะครับตอนนี้รถราคา 160,000 บาทนะครับ ผมจะมา กดล็อกให้ดูนะครับการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับกดล็อก2ครั้งเอ้ยกดล็อก2ครั้งนะอันนี้เป็นระบบเก่านะกดล็อก2ครั้ง ตึกตึกใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยฝนตกฟ้าร้องอะไรจะไม่ร้องแต่ขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยจะร้องเนาะขี่รถดังๆผ่านหน่อยก็จะร้องของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุติกุญแจเรากุญแจผีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมสตาร์ทให้ดูนะครับ เปิด สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดจะหยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ก็ติดถ้าสมมุติมีคนขโมยรถเราไปนะครับ สมมติมีคนขโมยรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเรานะครับเราลืมล็อกรถให้เรากดปุ่มล็อกนี้นะครับ รถจะดับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับหยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก การขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถวันนี้วันที่ 27 ตุลาเนาะมาติดหน้าร้านผมเลยเนาะ ก็ ใครอยากติดตั้งก็ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถเบอร์โทรนะครับ 085-868-6711 ครับครับ